เราจะมาทำความสำเร็จวงจรร้ายกาจกันโดยใช้บริการบทแห่งซิมโฟนีอีกแล้วเหลืออีกแค่ 7 วันใครยังไม่ทำรีบทำซะเพราะว่าทำในบทแห่งซิมโฟนีเนี่ยง่ายมากๆ ความสำเร็จวงจรร้ายกาจคืออะไรความสำเร็จวงจรร้ายกาจคือเราต้องใช้ไม้ตาย 5 ครั้งใน 15 วินาที ซึ่งใน บทแห่งซิมโฟนีเนี่ย มันรี ulti ให้เราอยู่ตลอดเวลา วิธีการคือเราต้องเอาตัวละครเป็น 4 ตัว โดยที่ตัวหนึ่งอ่ะต้องมี cooldown ของ ulti แค่ 12 วิ เพราะว่าเราต้องวนกลับมาให้ทันภายใน 15 วินาทีเนี่ยอย่างจงหลี 12 วิ การก็คือก็เข้ามา เลือกอะไรก็ได้ ทีมที่เราเลือกนะเป็นทีม 4 ดาวล้วน เพราะว่าเราไม่อยากดูแอนิเมชันเวลา ulti มันเสียเวลา โดยเลือกน้องซูโคสน้องไอติมดิโอนาแล้วก็เป่ยโตนะ น้องไอติมเนี่ย 12 ตัวอื่นจะเกินหรืออะไรก็ไม่รู้ช่างมัน แต่เรารู้ว่าเราต้องมี 1 ตัวที่ cooldown แค่ 12 เราแค่ต้องใช้น้องไอติมเป็นตัวแรก เงื่อนไขคือห้ามกดเริ่ม อย่าเพิ่งกดเริ่ม เพราะถ้ากดเริ่มอ่ะมันจะไม่รีให้แล้ว เนี่ยดูนะเราใช้ ulti ไปปุ๊บ เห็นปะมันรีให้เสร็จเลย แล้วก็เปิดด้วยน้องไอติม แล้วที่เหลือก็สาดไปเรื่อยๆเลย จ้า
Look at you, Boozle.
Eyes on me!
Enhanced Animal Module 75.
อ่ะคือตอนนี้ก็แค่รอ cooldown น้องไอติมแล้ว
Submit for judgment.
เรียบร้อย ฟรีเซอร์ 15 วิอ่ะดีลุกก็ได้ 12 วิเซียงหลิง 20 วิเห็นไหมมันจะไม่ทัน จีน 20 อ่ะน้องไอติม 12 ในน้อย 20 โนเอล 15 ดิโอนา 20 บาบาร่า 20 น้องกีตาร์ 15 ตัวเอกดิน 15 ลิซ่า 20 เบนเน็ต 15 เคยะ 15 แอมเบอร์ 12 นี่หนิงกวงก็ 12 ฉีฉี 20 น้องซูโคส20 เป่ยโต 15 เรามีแค่นี้นะ ถ้าตัวนอกจากนี้ต้องไปดูเอาเองแต่ละคน